เด็ดเนี่ย เออ เรียบร้อย นั่นน่ะ แค่นั้น เออ แค่นั้นละไม่เป็นคุณ
กรรมการลืมเป่า
เพื่อยัง ยั่ว
เอาผมยศหนีเลียดแบบ ไม่ยังจะมีแนวดี
ปะสลาม
เอาเขาบอกว่า
มันสิว่าสะดุดจอดหยาล่มสัก
ว่าไปเก็บภาพมั้งเนี่ย
มีว่าไรได้ผู้ใด
เดี๋ยวมันทายไปมันนั่นแค่นี้มันไปพิการที่หลัง
ผู้ใดโดนเบิดละผู้ใดเฮ็ดท่าแปลก
ออนจะสูบเน็บ ยา หำแก
โอ้
ว่าเขาจะข้ามมาไป โอ้ย มันมาถึงมาถึง